สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็น rank Grand ปลอมตัวเป็น RUOK ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุด RUOK ตามนี้นะครับผมเหมือนกันทุกชิ้นนะครับทุกคนและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบ rank Grand เช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับพี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็น อาร์ ยู ไม่โอเคครับผมและก็ตอนนี้ก็อยู่ rank Grand ห้าดาวแต้ม สองหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเจ็ด นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นตามหลักชุด RUOK ทุกอย่างเลยนะครับจะเป็นในส่วนของทรงผมจิ้งจอกขาวและก็จะเป็นแว่นตาไททันครับผมและก็จะเป็นตาสีฟ้าตาสายฟ้านะครับทุกคนและก็ครับจะเป็นเสื้อแรงโกซีซั่นสองและก็จะเป็นกางเกงอภิล่าป่าโตครับและก็จะเป็นรองเท้าสีน้ำเงินนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับผมและก็ท่าถ่าย rank Grand ครับและก็จะเป็นท่าแชมเปี้ยนครับทุกคนและก็จะเป็นท่าที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับจะเป็นท่าปิ้งไก่นั่นเองนี่ครับผมเฟี้ยวๆเลยนะครับทุกคนอย่างเอาบอกเลยท่านี้ยังไม่เข้าเซิร์ฟครับผมและก็จะเป็นท่าบึมบัมซัมเบ้ครับท่า ยู เอ็ม พี และก็ท่า เอ็ก เอ็ม แปด และก็ลูกซองมังกรครับผมสำหรับท่าทางก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนและก็ปิดท้ายด้วย เอ เค มังกรนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคนจะเป็นในส่วนของ skin ปืน อี โว นะครับตรงนี้เลยเฟียวเฟียวครับทุกคนดูดิอือหือจะเป็นกอซ่านะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรจ้าบครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ครับจะอยู่จนถึงวันที่เก้ามีนาเลยนะครับทุกคนโคตรนานบอกเลยและก็ skin ปืนนี่โอ้โหแต่ละอย่างนี่เฟี้ยวๆทั้งนั้นครับทุกคนและก็พี่แลกได้อันหนึ่งเนาะสำหรับอันนี้ครับจะบวก damage สองครับจอกก่อนหนึ่งเนาะแล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่นะครับทุกคนจัดไปแลกโชว์ไปครับผมหนึ่งอันเฟี้ยวๆอย่างเอาอะดูดิอือหือคนหล่อโคตรเท่อือหือสวยจริงๆบอกเลยแล้วก็ครับกดสวมใส่ไปเลยนี่เฟี้ยวๆแล้วก็ครับผมกิจกรรมนี้ครับสุ่มหนึ่งครั้งหกสิบเพชรห้าครั้งสองร้อยเจ็ดสิบนะครับทุกคนอาจจัดไปห้าครั้งไปหนึ่งที อุ้ยได้ลูกแก้วเฮ้ยอย่างเอาอ่ะจัดไปอีกทีนึงโอ้โหเกลือประมาณนี้เนาะสำหรับกิจกรรมนี้ครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับผมจะเป็นชุดตรงนี้เลยนะครับทุกคนเฟียวเฟียวครับบอกเลยนี่อยากเอาอ่ะอยากเอาอ่ะบอกเลยชุดนี้โอ้โหแต่ว่าอันนี้พี่มีแล้วนะครับทุกคนกิจกรรมนี้ก็หมดวันที่สิบห้านะครับผมก็อย่าลืมมาสุ่มกันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่สุ่มให้ดูนะครับผมสิบครั้งนะครับจัดไปสิบกล่องกล่องละยี่สิบห้าเพชรโอ้โหมีแล้วอ่ะมีแล้วอ่ะโอ้โหยังจะให้มาอีกโอ้โหมีหมดแล้วอ่ะโอ้โหไม่ไหวเลยดูดิ พี่มีหมดแล้วครับทุกคนก็ถือว่าประมาณนี้เลยกันเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ครับบวกมือเลยครับผมพอดีว่ามีทุกอย่างแล้วครับทุกคนโอ้โหไม่ไหวเลยตึงเกินโอเคครับทุกคนก็สำหรับกิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบหกคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สาวบึมบัมซัมเบ้ครับผมดูดิแต่ละคนอือหืออย่างเฟี้ยวครับผมสาวสวยคนนี้ครับชื่ออะไรครับเนี่ยเลิฟฟ้าโอ้โหผู้หญิงว่าผู้ชายวะไม่รู้เหมือนกันครับผมเลิฟฟ้าเฉยไอ้ท็อปอกหักอีกแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหวเลยนี่จัดไปบึมบัมซัมเบ้หน่อยละกันครับผมและก็ท่าเข่าเราเทไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆนี่เอ้า เจ้าของท่าเขายกเลิกการกดเฉยครับทุกคนโอ้โหไอ้ท็อปเศร้าครับทุกคนตอนนี้โอ้โหไม่ไหวเลยและก็ท่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไปครับผมหนึ่งดอกเฟี้ยวๆอย่างเอาบอกเลยอย่างเอาอะเอาเรื่องจัดบอกเลยท็อปเนี่ยโอ้โห no one no god จริงๆครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
So hung up on you. Coco dependency, you took the best of me. I'm so hung up on you.
แล้วก็กดท่าปิ้งไก่ไปหนึ่งทีครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนอย่างเอาบอกเลยท่านี้อย่างเอาอ่ะนี่โอ้โหเฟี้ยวเกินบอกเลย แล้วก็ครับท่าแชมป์ไปหนึ่งทีครับผมเฟี้ยวๆอยู่ไม่ถึงปีอีอย่างว่าทุกคนไม่รู้นะครับผมเมื่อกี้เห็นด้านหลังเขาพิมพ์เนาะแล้วก็ครับ เอ เค มังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆเอาอ่ะตอนนี้สาวๆครับเริ่มมาหาไอ้ท็อปแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้โห ไม่อกหักแล้วว่าทุกคนอย่างเอาย่อๆหน่อยละกันครับผมย่อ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 จัดไปน้องเขาย่อปะไม่ย่อครับทุกคนแล้วก็ปิ้งไก่ไปหนึ่งดอกครับผมเฟี้ยวเกินเฮ้ยอย่างเอาอ่ะอุ้ยน้องสาวคนนี้เขาแบบมาสวัสดีผมด้วยว่ะนี่จัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆโอ้โหไอ้ท็อปมันเป็นชู้ที่รู้งานนะหนูรู้เปล่าแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ พี่เป็นชู้อ้าวพิมพ์ผิดครับทุกคนพี่เป็นชู้ ที่รู้งานจัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนน้องเขาบอก เอฟ ซี เฉยอะไรกันครับเนี่ย เอฟ ซี ไอ้ท็อปเฉยเกินไปครับเป้าน้องบอกว่ามันคืออะไรหรอ อะไรมันคืออะไรวะท่านี้หรอใช่ไหม ได้เห็นปักธงครั้งล่าสุด อะไรวะทุกคนเขาพิมพ์อะไรอ่ะผมงงอ่ะน้องบอก เอฟ ซี อุ้ยโอตายแล้วโอ้โหแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ พี่หวั่นไหวนะ หนูรู้เปล่าจัดไปครับทุกคนของจริงบอกเลยโอ้โหเฟี้ยวเกินแล้วก็ถ่ายแรงไปหนึ่งดอกแล้วกันนะครับผมแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับเดี๋ยวโดนแฟนน้องเขามาตีหัวนะครับทุกคนไม่ไหวเลยโอ้โหไอ้ท็อปเครียดบอกเลยแต่ว่าไอ้ท็อปก็ยังเป็นชู้ที่รู้งานเหมือนเดิมนะครับผมไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับคนเริ่มออกกันไปแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบห้าคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สาวแจ่มๆครับผมตรงนี้นะครับทุกคนดูดิอือหืออย่างเฟี้ยวครับทุกคนยืนกดท่าปิ้งไก่หน่อยละกันนะครับผมจัดไปตึงๆโอ้โหอย่างเอาอะอย่างเอาอะบอกเลยอย่างเอาอะแล้วก็ครับกดท่าแชมป์ไปหนึ่งทีครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนแล้วก็กดแดนไปนี่ท่าเขาเราเท่ครับผมหนึ่งทีเฟี้ยวๆน้องสาวบอกว่าท่าท่าอะไรล่ะครับน้องแล้วก็จัดไปนี่ตึงๆผู้บ่าวคนนี้ถามว่าแอคไลแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ หล่อเท่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนโอ้โหอย่างเอาอ่ะแล้วก็เอเคมังกรไปหนึ่งดอกครับผมตึงๆเลยโอ้โห หล่อเท่จัดครับจังหวะเนี้ยโอ้โหอายุไม่โอเคโหชื่อก็ก๊อปเขาอีกเอ้าแล้วก็ครับพิมพ์ไปดิ ใช่หรอครับจัดไปครับผมส่งไปเลยแล้วก็ครับท่าเอเคแปดไปหนึ่งดอกครับผมขอปิ้งย่างใหม่ดิฮะ อีอย่างวะทุกคนท่านี้หรอใช่ไหมแล้วก็ครับพิมพ์ไป เทปะจัดไปครับผมเฟียวเฟียวครับทุกคนของจริงบอกเลยท่านี้โอ้โหคนหล่อคนหล่อบอกเลยอย่างหล่อผู้บ่าวคนนี้ที่ว่าผมเมื่อกี้ชื่ออะไรเนี่ยแจ็คกี้ยาลู ชื่อโคตรโหดครับผมแล้วก็ถ่ายแรงไปหนึ่งทีเฟียวๆนี่แล้วก็โยโยโยสภาพไก่ๆซัมซุงตั้งชื่ออีอย่างว่าทุกคนเฮ้ย แล้วก็ครับถามไปดิ ด่าเพื่ออะไรครับจัดไปครับผมส่งไปเลยครับทุกคนโอ้โหอายุไม่โอเครู้สึกว่ามันเริ่มไม่โอเคเลยครับจังหวะนี้เกินไป แล้วก็ครับถ่ายแรงใส่หน้าไปหนึ่งทีมาครับทุกคนปักธงอัดหน้าผู้บ่าวคนนี้ดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
Chase the cheese like I'm that mouse. I don't need a bitch for a rebound.
แล้วก็ครับปิ้งไก่ใส่หน้าเข้าไปหนึ่งดอกครับผมจับจับเลยครับทุกคนนี่อย่างเอาอ่ะบอกเลยอย่างเอาอ่ะ ก็มึงตั้งชื่อตามไงเอ้าแล้วก็ครับถามไปดิ ตามไม่ได้หรอจัดไปครับผมเฟียวเฟียวครับทุกคนแล้วก็นี่จัดไป น้องสาวถามว่าท่าอะไรเราพิมพ์ไปดิทุกคนพิมพ์แกล้งน้องนะ ท่าลงมอดจัดไปครับทุกคนตึงๆอย่างเอาอะบอกเลยอย่างเอาอะท่าลงมอดอย่างเอาอะโคตรเท่แล้วก็จัดไปถ่ายแรงไปโอ้โหน้องบอกว่าว้าวหล่อเท่เฉยโอ้ยทำดาทำดาแล้วก็ถ่ายแรงไปหนึ่งทีนี่เฟี้ยวๆแล้วก็ปักธงไปรัวๆแล้วก็ครับบึมบัมซัมเบครับผมจัดไปหล่อๆเท่ๆเลย ก็มอดแหละอะไรอ่ะเฮ้ยเชื่อหรอนายเชื่อผมหรอเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยปากดีจังอ่ะ เฮ้ยทุกคนทำไมเขาปากดีจังวะแล้วก็ครับถามไปดิ ทำไมนายปากดีจังจัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนเฮ้ย ในตัวมีอะไรเนี่ยท่าแท้ปะ เฮ้ยเกินไปปากดีเกินโอ้โหไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้รู้สึกว่าเราจะโดนด่านะครับทุกคนโอ้โหไอ้มอดโง่พุ่นนะเกินไปอ่ะเปล่าทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับเจอ Toxic Gaming เฉยครับทุกคนโอ้โหรับไม่ได้นะครับผมไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้องสิบสี่คนและคือเราเจอคนเดิมเฉยครับทุกคนดูชื่อหน่อยครับผมใช่ไหมแจ็คกี้ยาลูเอาเรื่องเกินแอคใส่หน้าดีกว่าครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ไปเจอขยะรอบสองจัดไปครับผมเฟียวเฟียวครับทุกคนเอาเรื่องเกินไปอ่ะเปล่า แล้วก็ครับท่านี้ไปหนึ่งทีนี่เฟียวเฟียวโอ้โห ท้าหนึ่งหนึ่งผมเฉยครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไปพี่ชายหัวร้อนหรอจัดไปครับผมไอ้กระจอกพุ่นนะแรงนะแรงนะ เฮ้ย แรงนะมึงอ่ะแรงนะโอ้โหบักปลอมนี่เกินไป บักแจ็คกี้นี่ไม่ไหวเลยแล้วก็ครับเอเคมังกรไปหนึ่งทีแล้วมึงจะทำไมแล้วก็ครับพิมพ์ไป ทำไมหรอจัดไปครับผมขอกวนตีนมันหน่อยละกันนะครับทุกคนโอ้โหปากดีจังวะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าแล้วก็ครับกดท่าแชมป์ไปหนึ่งดอกครับผมเฟียวเฟียวครับทุกคนผู้บ่าวแจ็คกี้อย่างตึงเอาไหมไอ้มอสยาลู ด่าผมไอ้มอสว่ะทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไป นายไม่มีอัพเป้าจัดไปครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงอัดหน้าแม่งเลยดีกว่าครับผมหมั่นไส้แล้วนะครับจังหวะนี้มาครับหนึ่งสองสาม
Yeah, yeah. I got a feeling this shit be amazing. Yeah, uh.
หล่อเท่จังวะเฮ้ย อย่างเอาอ่ะอย่างเอาอ่ะบอกเลยอย่างเอาอ่ะนี่จัดไปหล่อหล่อเท่ๆครับแล้วก็นี่ทาปิ้งไก่ไปหนึ่งทีครับผม หล่อเท่จัดนี่ยาโล ทำทรงว่าใครวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวชื่อยังปลอมเอาอะไรมาอะไรวะทุกคนไม่รู้ครับผมเดี๋ยวไอ้คนนี้เนี่ย มันด่าผมใช่ไหม ใช่ไหมไอ้ชุดนักแข่งเนี่ยใช่ปะโอ้โห พี่ท็อปผมดูทุกวันขอบคุณครับน้องแล้วก็ครับพิมพ์ไป อย่าปากดีครับพี่ชายจัดไปครับผมเฟียวเฟียวครับทุกคนโอ้โห เกินไปแล้วก็ถ่ายแรงไป เอาดิถ่ายแรงไม่ขึ้นอ่ะดิพวกเองอ่ะนี่จัดไปเอ้ยเดี๋ยวคนนี้เขาอยู่แรงแกนเฮ้ยเขาอยู่แรง master นี่ว่ามันก็เลยถ่ายแรงขึ้นนะครับผมลูกซองมังกรไปเฟียวเฟียวครับทุกคนตึงๆเลยนี่โอ้โหหล่อๆเท่ๆนี่บึ้มบัมซัมเบ้ไปรัวๆกับกูได้ยาโล เฮ้ยปากดีเกินไปอะเป้าดูดิถ่ายแรงไปแล้วก็ปักธงไปแล้วก็ครับพิมพ์ไป ก็มาดิครับจัดไปครับผมโอ้โหปากดีและท้าหนึ่งหนึ่งอันนี้ก็ไม่เอานะครับทุกคนแอดเพื่อนเลยครับจังหวะเนี้ยรับเพื่อนครับผมรับเพื่อนโอ้โหด่าผมสวะเฉยเกินไปแล้วก็ปักธงใส่หน้าไปแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม ทำไมนายขยะ จังจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โหเกินไปวะทุกคนจริงผมบอกเลยปากดีมากเฮ้ยได้ออกคลิปแล้วโอ้โห ออกคลิปแบบออกคลิปมันไม่ดีอะดิน้องโอ้โหออกคลิปโดนด่าอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนโอ้โหเกินไปดูดิแอคใส่ผมยับเลยนะครับทุกคน เอามันอยู่นี่เหรอผมนึกว่ามันออกหนีไปแล้วแล้วก็ปักธงไปแล้วก็ครับพิมพ์ไป ออกมาครับผม เอ้ยเดี๋ยวทุกคนด่ามันก่อนดีกว่านะครับขออนุญาตด่านิดนึงนะครับทุกคน ขยะ ยังไงก็แบบนั้นวันยังค่ำจัดไปครับผมแรงๆเลยนะครับทุกคนโอ้โหเกินเบอร์จริงครับผมขอแบบปากแซบนิดนึงนะครับทุกคนไม่ค่อยอยากด่าใครเนาะเพราะว่าเราปลอมตัวเป็นคนอื่นอยู่นะทุกคนตอนนี้นะครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ไป ออกมาครับผม ขยะน้อยจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับผู้บ่าวคนนี้ดีกว่าครับผมปากดีครับด่าผมซะยับเลยนะครับทุกคนโอ้โหไม่ไหวเลยไปครับทุกคนไปหนึ่งหนึ่งกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมขอซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน Desert Eagle ครับผมและก็ไอวอลและก็เกาะสองครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์งหัวผู้บ่าวคนนี้ดีกว่าครับผมทำทรงปากดีด่าผมไม่เอาทรงเลยอ่ะเกินไป โอ้โหอย่างเวอร์ทุกคนพวกแบบนี้ครับต้องสั่งสอนนะครับผม เกินไปจริงผมบอกเลยโคตรเวอร์อ่ะ ด่าแบบด่าแรงมากเลยนะ เรียบร้อยครับผม snap ยิงหัวแม่งเลยบอกเลยนี่ปักธงซ้ำศพด้วยของจริงโอ้โหแม่ไป snap ยิงเขาและยังมีหน้าไปปักธงซ้ำศพเขาอีกเกินไปโอ้โหไอ้ท็อปนี่ ไอ้ท็อปมันเริ่มเกรียนขึ้นทุกวินาทีแล้วนะครับทุกคนช่วงนี้เกินไปผมบอกเลยแล้วก็ซื้อหมวกดีกว่าครับผมไปทุกคน let's go let's go ลูกซองกระบอกเนี้ยมันเท่มากเลยนะแต่ว่าแบบโดยรวมเล่นหนึ่งหนึ่งอ่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่ไงเข้าใจปะต้องเล่นแรงเว้ยถึงจะเฟี้ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่จะทำคลิปเล่นแรงมาอีกเนาะถ้าทุกคนอยากดูก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวจัดให้เนาะเร็วๆนี้รอติดตามได้เลยนะครับผม จ้าเอ๋ อยู่ไหนจ้าพ่อรูปหล่อ วันวัน เม็ดหนึ่งวันเม็ดหนึ่งวัน เรียบร้อยครับผมนี่เช็คระบบหายใจด้วยของจริงไงเข้าใจปะนี่ปักธงด้วย ของจริงไงท็อปมันของจริงผมบอกเลยอย่างเฟี้ยวอ่ะโอ้โห no one no god อยู่แล้วแล้วก็รอบนี้ซื้ออะไรต่อดี ยู เอ็ม พี ปะเฟี้ยวๆครับทุกคนจัดไปตึงๆโอ้โหหล่อๆเท่ๆเลย รู้สึกว่าพี่เล่นตัวผู้หญิงไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่นะครับทุกคนมันหลอนๆน่ะจริงอันนี้ยอมรับเลยนะว่าหลอนมากตัวผู้หญิงเนี่ย มันไม่ค่อยพลิ้วเหมือนตัวผู้ชายนะสำหรับพี่นะคนอื่นบางคนนี่เล่นตัวผู้หญิงอย่างพลิ้วอ่ะแต่ว่าพี่เล่นไม่ค่อยได้ว่ะจริงรู้สึกมันแปลกๆทำไมทำไมไงก็ไม่รู้นะครับทุกคน วันวันวันจังหวะนี้วันวันอะ วันไหมวันชัวร์นั่นไงวันบอกแล้ว ยาลูเอาว่ะลูกซองว่ะ ลูกซองอะไรวะ อุ้ยไม่โดนหัวได้ไง อุ้ยตัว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 
First blood.
อัดตัวผมเลยนะมันเริ่มอัดตัวแล้วนะเอาว่ะมีการย่อโอเคได้ไม่เป็นไรผิดพลาดผิดพลาดโอเค ท็อปให้อภัย แล้วก็รอบนี้ซื้อได้ดีเห็ดสามไปสองอัน แล้วก็ปืนอะไรดีวะทุกคน ยู เอ็ม พี ป่ะหรือลูกซองลูกซองก็ได้เอาเรียบร้อย ซื้อ Desert Eagle ไม่ได้ครับทุกคนโอ้โหไอ้ท็อปท้อเศร้าว่ะ ท็อปท้อจริงจังหวะนี้จริงบอกเลยโอ้โห เหนื่อยวะทุกคนลืมนับตังค์แม่ขาดร้อยเดียวถึงจะซื้อได้ไม่ไหวเลยไม่น่าไปซื้อเห็ดก่อนเลยนะครับทุกคน มันตึงจังวะไอ้คนเนี้ย แมปนี้เล่นยากด้วยครับทุกคน เรียบร้อยครับผมโอ้โหอะไรครับเนี่ยมาหลังทำไมฮะไอ้บ่าวบักปรอบ โอ้โห วิ่งมาหลังผมเฉยทุกคนเกินไปอะเป้า แล้วก็ครับซื้อลายดีรอบนี้ Desert Eagle ครับผมเมื่อกี้ลืมแล้วก็เห็ดสามหมวกสองโอ้โห ไปทุกคน let's go let's go เออลูกซองยาวก็น่าเล่นอยู่นะ แต่ว่าคือแบบ มันรีแม็กช้าดูดิดูดูทุกคน อือหือ slow motion อือหือ แม่งรีแม็กห้าวิหกวิวิ่งรอบหอนาฬิการอบนึงได้เลยนะครับทุกคนจริงเกินไป รีแม็กอย่างนานอ่ะ ใจเอ๋อยู่ไหนผู้เบา นั่นเนี่ย โอ้โหทุกคนดูรีเมคโคตรนานโอ้โหดูผมวิ่งได้รอบหนึ่งอะ เรียบร้อยครับผมจัดไปซ้ำศพซ้ำศพโอ้โหซ้ำศพไม่ได้มึงรีเมคนานเกินโอ้โห เฮ้ย นานจังวะ ไอ้ท็อปท้อบอกเลยกำลังจะซ้ำศพแต่ซ้ำไม่ได้รีเมคนานเกินครับทุกคนโอ้โหผมเศร้าว่ะจริงเครียดเลยเป็นเครียดเลยครับจังหวะนี้โอ้โห ไม่ไหวเลย และใครมันเป็นเล่น skin นี้วะโอ้โหดู เล่นทำไม skin เนี่ยโอ้โห skin ปืนขยะไม่ไหวเลยดีแค่ท่าอย่างเดียวเนี่ยดีแค่ท่าจริง ดีแค่ท่าครับทุกคนซื้ออันนี้ดีกว่า ยู เอ็ม พี เอ้าซื้อไม่ทันอีกโอ้โห ท้อว่ะท้อครับจังหวะนี้บอกเลย เม็ดเดียวเม็ดเดียว โอ้โหไม่โดนอีก อุ๊ย เรียบร้อยครับผมจัดไปนี่ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำศพนี่จัดไปหมดแม็กเอ้า จะยิง Desert Eagle ก็ไม่ทันโอ้โหท็อปท้อจังหวะนี้ท็อปท้อ แล้วก็เห็ดสามไปหนึ่งทีแล้วก็ซื้ออะไรต่อดี ไม่มีอะไรซื้อนี่นะฮะทุกคนไป ยู เอ็ม พี ดีกว่าครับผมไอ้เปิดสตรีนี่ต้องซ้ำศพบอกเลยนี่ซ้ำซ้ำซ้ำมันนอนซ้ำด้วยบอกเลยนอนซ้ำด้วยของจริงนี่ซ้ำไปซ้ำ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 จัดไปเฟี้ยวๆโอ้ทุกคนดูนะเวลาปล่อยตัวผมซ้ำศพได้สองสามแม็กอะ มันถึงจะปล่อยตัวที่เรา ยาลู อุ้ย
First blood.
เชี่ย ยาลูแอคนะแอคนะแอคจัดดูดิอือหืออย่างเฟี้ยวอ่ะ คนนี้เขาโคตรแอคเลยวะทุกคนจริงโอ้โหโคตรเวอร์ เวอร์จัด แล้วก็ไอวอลไป แล้วก็ซื้ออะไรต่อดี Desert Eagle ไหมทุกคน จัดไปเฟี้ยวๆแล้วก็ ยู เอ็ม พี ครับผม แล้วก็ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด จัดไปเฟี้ยวๆครับทุกคน ไปทุกคน let's go let's go Here we go here we go เล่นยากมากครับทุกคนตัวผู้หญิงเนี่ย
First blood.
เรียบร้อยครับผมนี่ซ้ำศพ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 แล้วก็ปักธงของจริงไอ้ท็อปมันฟอร์มเฟี้ยวผมบอกเลย หล่อเท่เกินโอ้โหหล่อเท่กว่านี้นี่ไม่มีอีกแล้วบอกเลยเด็กหมู่แปดมัน no one no god อ่ะเข้าใจปะตัวตึงหมู่แปดก็งี้แหละทุกคนโอ้โห ของจริงไงของจริงไงผู้นำหมู่แปดก็งี้นะครับทุกคนแม่ เกินไปเกินเบอร์นี่แอคหน่อยละกันอืมแล้วก็แดนไปแดนไปนี่ปิ้งไก่โอ้อย่างเฟี้ยวอ่ะ หล่อเท่เกินไปครับเป้า ไปทุกคน let's go let's go วิโดนตัว วิ
First blood.
เชี่ยอัดตัวผมเลยเหรออย่าโลเดี๋ยวไอ้เชี่ยเขาว่ะ ตบมือให้ผมด้วยนะดูดิโอ้โหสภาพ เขาตบมือให้ผมเฉยทุกคนเขาโหดจังวะคนเนี้ย โหดจริงโหดจริง แล้วก็ซื้อ ยู เอ็ม พี ไป แล้วก็อะไรต่อดี Desert Eagle ไปทุกคน let's go ต่อครับผมเดี๋ยวเกมนี้พี่จะปิดให้ได้นะครับทุกคน เริ่มรำคาญและจริงเริ่มรำคาญและไอคนเนี้ยปากดีโอ้โหด่าไม่เอาทรงเลยอะ ผมไม่ค่อยชอบแบบคนที่ด่าคนอื่นอะเข้าใจปะ พวกนี้คือแบบขาดความอบอุ่นนะทุกคนผมบอกเลย
First blood.
เรียบร้อยครับผม บอกแล้วว่าผมจะปิดให้ได้ครับทุกคนและคือดูครับทุกคนสภาพนู่นนู่นนู่นสภาพคนที่ด่าผมโอ้โหเกินไป ดูโอ้โห นอนเน่าเลยนะครับผมโอ้โหเกินไปสภาพไม่ไหวเลยโอเคครับทุกคนก็ อี พี นี้ครับผมก็ปิดไปด้วยสกอร์สวยๆเช่นเคยนะครับทุกคนชนะอีกแล้วครับผม ชนะก็เจ็ดต่อสามนะครับทุกคนเฟี้ยวๆเนาะสกอร์ก็สวยๆนะครับผมแล้วก็ครับ damage สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตามนี้เลยและก็ครับเดี๋ยวเราออกไปคุยกับผู้บ่าวคนนี้ดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าจะหนีผมหรือเปล่านะครับทุกคนเกินไปผมบอกเลยปากดีด่าไอ้ท็อปไม่เอาทรงเลยโอ้โหท็อปเครียดบอกเลยครับจังหวะนี้ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาหน้าล็อบบี้ดีกว่าครับผมและก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนไปเจอกันหน้าล็อบบี้ครับทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับขอพิมพ์คุยกับคนนี้ก่อนนะครับทุกคนพอดีว่าเขายังไม่พิมพ์มานะครับผมถามไปเลยครับทุกคน หายสันดานเสียหรือยังครับจัดไปครับผมเฟี้ยวๆส่งไปเลยครับทุกคนและก็ครับตามด้วยอีโมจิอันนี้ครับจัดไปตึงๆบอกเลยว่าโคตรแรงครับทุกคนจริงๆและก็ครับพิมพ์ไป ที่บ้านนายไม่เคย สั่งสอนหรอครับจัดไปทุกคนโอ้โหพวกแบบนี้ครับต้องสั่งสอนนะครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ต่อด่าคนอื่น มั่วซั่ว จัดไปครับผมเฟียวเฟียวครับทุกคนโอ้โหร้องไม่ได้ตึงเฉยแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับก็ชนะ เจ็ดสามอ่ะครับจัดไปครับทุกคนของจริงไงเออเราต้องขิงสกอร์เว้ยพอแบบพวกแบบนี้บอกว่าไม่ได้ตึงเราต้องขิงสกอร์ครับทุกคนบอกเลยยังไงก็ร้อง เล่นยังไม่ได้ครึ่งกูเลยเอ้าใช่หรอเฮ้ยแล้วก็ครับพิมพ์ไปแต่ผมชนะอดีจัดไปครับผมโอ้โหลองสภาพแล้วก็ครับพิมพ์ต่อสภาพ ตัวเองหรือเปล่าครับจัดไปครับผมโอ้โหเกินไปพิมพ์ผิดครับทุกคนพิมพ์ใหม่จัดไปส่งไปเลยแล้วก็ร้องไห้ไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับไม่ร้องนะครับโอ้โหโอ้โหร้องฟุกเฮ้ย ปากดีแท้แล้วก็ครับพิมพ์ไป เมื่อกี้ยังไม่ดัดสันดาน ต่ำๆอีกหรอจัดไปครับผมกูแค่อ่อนให้โอ้โห เกินไปโอเคครับทุกคนผมไม่ค่อยอยากคุยกับคนนี้แล้วนะครับผมเราปิดคลิปแค่นี้ดีกว่านะครับทุกคนเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบ อี พี นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับและก็ครับสำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว